กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สวัสดีต้อนรับวันตรุษจีนนะ วันนี้นะครับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ <laughs> หลายๆท่านก็เขาเรียกว่าอะไรวันนี้ก็แบบต้องรอซองแดงใช่ไหม รอซองแดงจากเจ้านายรอซองแดงจากคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่อย่าเอาซองขาวนะ <laughs> ถ้าเขาเอาซองขาวมาไม่ต้องให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้อยู่ต่อ นะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับทุกท่านต้องบอกว่าเป็นฤกษ์ดีต้อนรับตรุษจีนเลยทีเดียวนะครับจริงๆมีปล่อยหลายคันมาก แต่เซลล์ต้นเพิ่งเตรียมรถได้2คันเพราะว่า คันอื่นตอนนี้บางคันกำลังเอาไปเปลี่ยนแม็กอยู่นะครับซึ่งเมื่อวานไฟแนนซ์เร่งอนุมัติแบบสุดๆครับทุกท่านทำให้แบบว่าบางคันเนี่ย แต่งรถไม่ทันนะแต่งรถไม่ทันแต่ว่าคือมันจะเสร็จหมดตอนเช้านี่แหละคือมันเกี่ยวเนื่องมาคือต้องมาแต่งต่อตอนเช้าไงก็เลยยังไม่ได้เอาออกมาให้ดูสำหรับบางคันนะครับแต่วันนี้ก็หลักๆจะพามาดู MU-X ต้องบอกทุกท่านครับ สวยมากไม่รู้จะเอาสีอะไรถ้าวันหนึ่งเราซื้อเองนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันว่าสวยจริงไหมนี่ครับผมก็สำหรับที่จะออกต้อนรับตรุษจีนณวันนี้นะครับเป็นไง สองสีเลย นี่แล้วก็ นู่นคันนู้นเป็นรถทดสอบสีน้ำตาล โอ้โหดู เป็นไง ถ้าจอด3คันอย่างเงี้ยทุกท่าน แล้ววันหนึ่งแบบโอ้โห กำเงินมาจะซื้อเอาสีอะไรดีอะนะ จะบอกว่าสีขาวก็สวย สีเทาดำใครชอบสไตล์สีเข้มก็สวย หรือว่าสำหรับบางท่านที่ชอบ สีเขาเรียกสีที่ทำการตลาดนะตอนนี้คือสีน้ำตาลก็สวย นะ คือกินกันไม่ลงตัดสินใจไม่ถูกคือต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ลังเลมากนะสำหรับการที่ลูกค้าตอนนี้ตัดสินใจซื้อรถมิวนะครับขึ้นมาเอาสีอะไรดีนะ เหมือนรักพี่เสียดายน้องนะจะเอาสีนู้นสีนี้ก็สวยจะเอาสีนี้สีนั้นก็ยังอยากได้อยู่นะครับอยู่อย่างนี้ <laughs> หลายๆจริงๆผมต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้ว่าขี้คุยหรือโมนะฮะจริงๆอ่ะผมอ่ะจะต้องปล่อยวันนี้ด้วย MU-X เนี่ย ต้องมีเพิ่มอีกอย่างน้อยก็คัน2คันแต่เนื่องด้วยรถมาไม่ทันครับทุกๆท่าน นะ รถมาไม่ทันเพราะว่า หลายๆท่านมาจองก็ยังติดคิวอยู่ หลายๆท่านก็ได้รถแล้วแต่ไปได้ปลายเดือน นะครับก็ทำให้ วันนี้มี2คันเพราะว่าถ้าสมมติว่า2คันนั้นมานะก็จะมีสีน้ำตาลอีกคันนึงสีแดงอีกคันนึงนะครับแต่ณวันนี้ รถมาไม่ทันเสียใจแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเดี๋ยวลูกค้าก็ดูฤกษ์ใหม่เอาเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกเนาะสถานการณ์โควิดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายการผลิต ของอะไหล่ที่จะส่งมาให้เราประกอบรถเนี่ยมีความล่าช้าขึ้นทำให้เปิดรายผลิตน้อยลงแล้วก็อะไหล่ที่เข้าจากต่างประเทศเนี่ยเรื่องการขนส่งเนาะก็ยังมีเรื่องโควิดอยู่ก็ทำให้แบบขนส่งช้าไปบ้างก็อยากให้ทุกท่านอดใจรอนิดนึงเซลล์ต้นก็อยากขายนะครับบอกตรงๆว่าไอ้ที่แบบบางที ลูกค้าทักมารถมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าผมอ่ะก็เร่งให้ทุกวันเลยครับโทรถามต่อคือการที่รถเข้าอ่ะ มันจะมีบอกอยู่ครับว่ารถมันจะเข้าช่วงไหนผมพอรู้ช่วงว่ารถจะเข้าช่วงนี้ผมก็เร่ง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 ตลอดแต่เนื่องด้วยแบบมันที่การผลิตจริงไอตัวผมมันอยากขายอยู่แล้วครับเนาะ อ่ะสำหรับคันแรกนะวันนี้นะครับทุกท่านนะฮะ เป็นสีขาวมุก นะครับเป็นสีขาวมุกซึ่งสีขาวมุกของ MU-X เฉดใหม่เนี่ย จะไม่เหมือนกับรถปิกอัพนะครับผมคือถ้าเป็นรถปิกอัพเราจะเห็นได้เลยว่า สีอ่ะมันจะเหลือบไปทางเหลืองเยอะเพราะมันเป็นมุกเหลืองนะฮะ แต่พอมาเป็นขาวมุกสำหรับเจ้าตัว MU-X เนี่ย มันจะออกไปโทนสว่างกว่า นะครับสว่างกว่า นี่มันจะออกมาโทนประมาณนี้แต่อันนั้นมันเป็นแสงสีไอ้สีเหลืองที่เราเห็นอยู่ตรงประตูนะมันไม่เหลืองขนาดนั้นนะอันนั้นมันเป็นแสงพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์มันส่องอยู่ นะ ก็สำหรับคันนี้นะครับทุกท่านอาจจะแปลกๆตาในเรื่องของกระจก นะฮะว่าทำไมมันสีเขียวเขียวจริงไหมอ่ะดูอันนี้มันสีเขียวใช่ไหมคันสีขาว แล้วดูคันสีเทา มันไม่เขียว นะก็ต้องบอกว่าคันนี้ ลูกค้าใส่เป็นฟิล์ม เขียว Hi-Kool R10 นะครับแน่นอนผมว่า <laughs> ออกจากนี้ไปเดี๋ยวต้องมีล้อแม็กแน่นอนเพราะว่ามาทรงซิ่งนะฮะคือแบบ เอาเจ็ดที่นั่งไปใส่แม็กแล้วก็ใส่ฟิล์มเขียวนะครับน่าจะไปใส่แม็กเลยเพราะคันเก่าที่ลูกค้าใช้อยู่ก็เป็น4ประตูนะครับ4ประตูนะฮะก็ แต่งเหมือนกันคันนั้นนะครับก็คันนี้ไปก็ไปแต่งชัวร์นะครับสำหรับคันสีขาวนี้นะครับเป็นตัว Ultimate นะครับเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าเป็นตัว Ultimate ดูที่ข้างหน้าครับทุกท่าน มีเซ็นเซอร์ทุกท่านก็บอกว่าเอ้ย Elegant ก็มีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่ะถ้ายังไม่มั่นใจนี่ ดูตรงนี้ครับผม เห็นไหมกล่องที่เป็นกล้อง ตัวนี้ยืนยันได้เลยว่าคันนี้คือ Ultimate อย่างแน่นอนเพราะว่ากล้องที่บันทึกเหตุการณ์หน้ารถนะครับจะมีแค่ตัว Ultimate เท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี นะครับ 3,000 ซีซีนะ เดี๋ยวไปดูคันสีเทาดำ นี่ คันสีเทาดำคันนี้นะครับก็ มีเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัว กล้องที่อยู่ด้านบนตรงนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นคันนี้ก็เป็นตัว Ultimate เหมือนกันนะครับต้องบอกเลยว่าณวันนี้2คันนี้ที่กำลังจะส่งมอบ นะครับเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ทั้งคู่ นะครับซึ่งราคาของเครื่อง 3,000 เนี่ยจะอยู่ 1,479,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับเพราะค่าสีไม่ต้องเพิ่ม แต่ถ้าเป็นคันนี้ครับเป็นสีขาวมุก อันนี้ต้องเพิ่มค่าสีไปอีก 12,000 บาท นะครับเพิ่มค่าสีอีก 12,000 บาทนะสำหรับสีขาวมุก นะครับก็ภายนอกก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับทุกท่านนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีระบบไฟหน้าไฟต่ำ อัตโนมัตินะครับมีเตือนกันชนเตือนออกนอกเลนหมด นะครับล้อแม็กที่ได้มาจะเป็นขอบ 20 นะครับขอบ 20 นะครับยาง2 2อะไร255 55 20นะครับเป็นยางบิดโตนนะครับเป็นยางบิดโตนนะ นี่เห็นไหมภายนอกรถก็อันนี้ตกแต่งมีใส่จานรองมือเปิดมีเลสกันลายนะครับคันนี้ นี่มีเลสกันลายให้เห็นไหม นะครับมีเลสกันลายแล้วก็คิ้วขอบกระจกนะครับเป็นชุบโครเมียมยาวแบบนี้มีราวหลังคาให้ นะครับนี่สำหรับคันนี้นะ รอบๆรถนี่เป็นไงสวยไหมฮะสีเทา ผมชอบสีเทา <laughs> นะครับแล้วก็ข้างหลังนะก็ประตูไฟฟ้านะครับประตูไฟฟ้ามีเซ็นเซอร์ด้านหลังเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ เตือนเวลาถอยด้วยนะครับเวลามีรถวิ่งมาอะไรพวกนี้นะก็จะช่วยเตือนตรงนี้ นะครับ นี่เป็นไง สวยไหมฮะ นี่ แต่เราเดินดูสีขาวกันบ้าง สีขาวก็จะออกสว่างๆอะนะครับนี่ เพราะว่าด้วยสีมันขาวเนาะมันก็สว่างแล้วก็มุกมันจะเป็นมุกแบบเหลืองแต่เหลืองน้อยครับเหลืองน้อยคือไม่ได้เหมือน4ประตูแล้ว นะครับอันนี้จะเหลืองน้อยกว่านะครับ นี่สำหรับ2ก็ต้องบอกว่า2คันนี้นะครับรุ่นเดียวกันเครื่องเดียวกันต่างกันแค่สีเท่านั้นแหละนะ นี่ภายในก็หุ้มหนังนะครับโทนสีน้ำตาล เบาะเป็นเบาะหนังโทนสีน้ำตาลหมดเลยนะครับเบาะเป็นเบาะ Coolmax นะครับนี่เห็นไหมภาษาอังกฤษ ไหนนะ นี่มันเป็น Coolmax ก็คือเขาบอกว่าไอ้เบาะตัวเนี้ย ด้วยตัวหนังเบาะวัสดุที่ทำเนี่ยมันจะลดความร้อนได้ดีกว่านะครับ เบาะนะครับฝั่งคนนั่งนะครับคุณผู้ชมเป็นไฟฟ้านะครับเอ้ยโทษทีฝั่งคนขับ ฝั่งคนขับเป็นไฟฟ้าฝั่งคนนั่งฝั่งนู้นก็เป็นไฟฟ้านะครับ นะมีนี่ครับพวกฟังก์ชันควบคุมที่พวงมาลัย cruise control adaptive cruise control คือตัวนี้มันจะเป็น cruise control ที่ชะลอความเร็วตามคันหน้าได้ด้วย นะครับนะคือเวลาเขาสมมุติว่าเราตั้งความเร็วไว้ที่100แต่คันหน้า80เวลาเราเข้าไปจี้เขาปุ๊บความเร็วเราก็จะลดลงตามเขาแต่พอเขาหลบไปปุ๊บเราก็วิ่งขึ้นไปยัน100ได้ปกติเลย นะครับตัวนี้ก็จะในเรื่องของการใช้งาน cruise control ที่มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะ มีตัวเตือนการชนเตือนออกหน้าเลนมีหมดนะครับหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ9นิ้ว นะครับหน้าจอ 9 นิ้วนะมีระบบแผนที่นำทาง ข้างล่างนี่ก็คือเป็นของแอร์นะครับแอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับเบรกมือนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้า หลายๆท่านบอกว่าคือเขาเรียกว่าอะไรฮะ ระบบพวกนี้จริงๆมันมีมาก่อนอยู่แล้วในรถเก๋งในเรื่องของระบบแอร์คืออันนั้นใช่อยู่ครับแต่ว่าพอระบบนี้มันเข้ามาในอีซูซุผมก็เลยต้องแนะนำลูกค้าที่จะซื้ออีซูซุณวันนี้ว่าตอนนี้มันมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดีในการที่มีระบบช่วยต่างๆเพิ่มเข้ามาเนาะก็ต้องบอกว่าผมจะบอกตรงๆนะว่าระบบพวกนี้จากที่ผมขายรถนะฮะบางท่านก็ชอบเลยแต่บางท่านก็แบบอยากได้เบรกมือธรรมดา อันนี้มันใช้งานยากจริงๆมันก็ไม่ได้ใช้งานยากหรอกแต่ว่าเขาเรียกด้วยความเคยชินนะฮะด้วยความเคยชินของคนที่ใช้รถอยู่แล้วเนี่ยก็แบบว่าเอ้ยเอาแบบนี้มันจะดีกว่าชอบแบบนี้ก็เหมือนพูดง่ายๆครับว่าคนเคยใช้เกียร์ธรรมดาวันหนึ่งจะให้มาขับเกียร์ออโต้ก็แบบเฮ้ยเกียร์ธรรมดามันดีกว่าอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือหลากหลายคนหลากหลายความคิดนะครับเนาะก็ ทุกอย่างก็พยายามทำมาตอบสนองทุกความต้องการนะครับแต่ผมไม่ได้ผลิตเองผมขาย <laughs> นะนี่ครับก็ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะเบาะก็เป็นสีหนังสีน้ำตาลทั้งหมดเลยนะครับทุกท่านนะรวมแถวที่3ด้วย นะครับตัวนี้ก็จะมีพวกตัวชาร์จไฟชาร์จ USB ให้ตรงนี้แล้วก็ นี่มีเสียบปลั๊กไฟชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่เขาเรียกอะไรหัวอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์เราเองมันก็จะช่วยให้ไว มากขึ้นไปกว่า USB โดยตรงด้วยนะครับผมแล้วก็ระบบแอร์นะครับทุกท่าน นะครับก็จะมีทุกแถวเลยนะแถวตรงกลางมีอีก2รูที่แอร์จะออกนี่เห็นไหม แถว3ก็มีอีก2รูนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถ control แอร์เปิดปิดนะครับเอ้ยไม่ใช่เพิ่มความแรงพัดลมส่วนอุณหภูมิเนี่ยมันจะอิงจากด้านหน้านะครับที่เราเปิดมานะครับนี่แหละก็จะประมาณนี้นะครับโดยรวมแต่ว่าออปชันแบบละเอียดผมก็ลงไปแล้วนะครับในหลายๆคลิปก็ย้อนกลับไปดูกันได้ เนาะ ก็ประมาณนี้ผมก็พามาดูสำหรับวันนี้ที่เป็นฤกษ์ดีเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำเอกสารต่อก่อนเพราะว่ายังทำไม่เสร็จเลยเมื่อวานก็ติดภารกิจด้วยกลับมาเย็นเลย นะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องของเซลล์ต้นอีซูซุด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ